หืม อืม อ่ะจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน อือหือ อ่ะ เขาไม่ บ๊ายบายพ่อก่อน บ๊ายบายเอาอีกไหม โอ้
อ่ะ อืมเฮ้ย เฮ้ย
นี่ไงอยู่นี่ค่ะลูก หมดปากยัง ไหนอ้าปากให้มามีดูซิ หมดแล้วยังคะ เอาอีกไหม เอาอีกไหมคะ จุ๊บจุ๊บก่อน ไอวามากินขนมปังไหมคะ ไอวาขา ไอวามา มามา มามามาตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ลูก ตรงนี้ ตรงนี้ ส่งจุ๊บก่อน จุ๊บให้มันมีทีนึง จุ๊บจุ๊บก่อนส่งจุ๊บจุ๊บ <laughs> จะลงไหมล่ะ ลงไหมคะ โอเค
อืม โอ้โหอร่อยไหม เอาอีกไหม
เอ๊ะสตรอเบอรี่นี่มันไม่ต้องแช่ตู้เย็นได้
เอาอีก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 นี่เอาอีกป่ะ อ่ะอันนี้มามามา อืม เอาอีกเหรอโอเคน้องอยากเอาอีก เอ้ยเดี๋ยวไอ้มามัม น้อง พี่เดี๋ยวหนูหยิบให้กิน อืม อิ่มไหม เดี๋ยวรู้เอาโมจิเอาโมจิ อ่ะ อืมเฮ้ย เฮ้ย
น้องพีไม่เล่นครับ
อ๋อ เอาอะไรกันเนี่ยมาพี่จะลงคลิปให้ โอ้ยหิวอะไรมาจากไหนเนี่ย
อัญญา
เอาอะไรอ่ะ
นั่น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 
<laughs> <laughs> อืม
<laughs> <laughs>
อ่ะจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน อือหือ อ่ะ เขาไม่กินอากาศแล้วเขาจะเอาของจริง
มากินไม่ได้
ไอวาเอาเวียไอวาไอวากินไหมลูก
แต่ว่ากินนี้ดีกว่า โอ้ย ใคร
อะไรอะลูก เราจะเอาอันนี้ เอาอันนี้เหรอคะ โอเค ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวาน อืม ให้ทำอะไรดีให้ทำอะไรดี turn around ได้ไหม turn around ได้ไหม turn around ได้ไหมลูก โอเค เก่งมาก
มีปังปังแบบพ่อปะ ปังปัง อัญญามีอะไรคะอ้าปากให้หนูสิ มีอะไรในปาก
ไหน bye bye พ่อก่อน bye bye พ่อก่อน bye bye เอาอีกไหม โอ้ มีจับมือไป ให้ high five ด้วยนะ อ่ะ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 
อัญญาอัญญาไปไฟไฟพ่อหน่อยสิ
อัญญาไฟพ่อหน่อยได้ไหม อัญญา
พี่สนาม รู้ไหมเพื่อพี่สนามเขาเป็นสไปเดอร์แมนเหรอ เล่นเกมเหรอ
รู้ดีจริง
อัญญาไปคิดชีสพ่อได้ไหมไปโป้งเหน่งพ่อดิ
มันเล่นเกมเกมเกม ก็มีไฟแบนหลายสีอะไรล่ะ
ๆคิดพ่อเหรอ โอ้โอ้ มาโป้งหนึ่งเข่าอะไรพ่อ นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่
โอ้ยยังไม่ทันล้างเลย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อ๋อโป้งเหน่งอ่ะโอเค